อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้น ป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครู Suhaila อีกครั้งนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือการค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ค่ะ วิธีการค้นหาข้อมูลบนเว็บไซต์นะคะ การสืบค้นข้อมูลด้วย Search Engine หรือโปรแกรมค้นหา คือโปรแกรมที่ช่วยในการค้นหาข้อมูล โดยเฉพาะข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต โดยครอบคลุมทั้งข้อความ รูปภาพ ภาพเคลื่อนไหว เพลง ซอฟต์แวร์ แผนที่ ข้อมูลบุคคล กลุ่มข่าว และอื่นๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะ วิดีโอ วิธีการ Search Engine นะคะ รับชมได้เลยค่ะ
Search Engine หมายถึงโปรแกรมค้นหาที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องมือใช้งานในการสืบค้นข้อมูลต่างๆ โดยการกรอกข้อมูลหรือคำที่ต้องการสืบค้นลงไป และเว็บไซต์จะทำการประมวลผลลัพธ์ต่างๆ ออกมาให้ผู้สืบค้นข้อมูลทราบ ซึ่งคำค้นหาที่ใช้จะเรียกว่าเป็นคีย์เวิร์ดของการสืบค้นข้อมูล ในปัจจุบันเทคโนโลยีของ Search Engine ได้มีการพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพให้สูงมากยิ่งขึ้น โดยหลังจากที่ทำการค้นหาเรียบร้อยแล้ว ระบบจะทำการบันทึกประวัติการค้นหาไว้สำหรับการกรองผลลัพธ์การค้นหาครั้งต่อไป เพื่อช่วยให้ผู้สืบค้นข้อมูลสามารถทำการค้นหาข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพถูกต้องแม่นยำ Search Engine Site ที่นิยม หนึ่ง Google สอง Bing สาม Yahoo สี่ Ask ห้า เอ โอ แอล ประโยชน์ของ Search Engines Search Engines มีประโยชน์ในการสืบค้นข้อมูลที่ต้องการทราบได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูง สามารถใช้งานได้ตลอดเวลา รวมทั้งให้ผลลัพธ์ที่ตรงกับความต้องการแก่ผู้สืบค้นข้อมูล ตัวอย่างเช่น ข่าว เพลง รูปภาพ และอื่น ๆ และสามารถค้นหาข้อมูลได้อย่างหลากหลาย รองรับการค้นหาได้หลายภาษา รวมทั้งภาษาไทย
ต่อไปเรามาดูตัวอย่างเว็บ Search Engine นะคะ หรือเว็บไซต์ค้นหาที่นิยมใช้ในปัจจุบันนะคะ อันดับแรกคือ Google นะคะ เป็นเว็บไซต์ค้นหาอันดับหนึ่งของโลกนะคะ เกือบทุกๆประเทศรวมถึงประเทศไทยนะคะ นิยมใช้มากในปัจจุบันนะคะ อันดับสองคือ Bing นะคะ เป็นเว็บไซต์ค้นหาของบริษัท Microsoft นะคะ เป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Google นะคะ อันดับที่สามก็คือ Yahoo นะคะ Yahoo ซื้อกิจการมาจาก Bing อีกทีหนึ่งนะคะ หรือมาจาก Microsoft นะคะ อันดับที่สี่ก็คือ Ask นะคะ เว็บไซต์ค้นหานะคะ เฉพาะเจาะจงที่คำถามและคำตอบนะคะ แล้วก็สุดท้ายคือ เอ โอ แอล นะคะ เป็นเว็บไซต์ค้นหาข้อมูลนะคะ ภายใต้เว็บไซต์ที่มีส่วนร่วมนะคะ เป็นศูนย์บริการขนาดใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกาค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูว่าคำว่า keyword คืออะไรนะคะ keyword คือคำค้นหา หรือคำอธิบายสิ่งใดสิ่งหนึ่งสั้นๆ ที่กล่าวถึงสิ่งที่เรากำลังตามหาเพื่อสืบค้นรายละเอียดนะคะ ข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตบนเว็บ Search Engine ค่ะ ต่อไปเรามาดูประเภทของ keyword นะคะ หนึ่ง เป็นคำค้นหาเฉพาะเจาะจงนะคะ เฉพาะกลุ่ม ซึ่งโดยปกติแล้วเรามักพบบ่อยในชื่อเรียกรุ่นแบรนด์สินค้าต่างๆนะคะ เช่น Samsung Note แปด iPhone แปด เป็นต้นค่ะ ในข้อที่สอง เป็นคำค้นหาสั้นๆ ที่มีเนื้อหาความหมายที่ค่อนข้างกว้างนะคะ และมีอัตราการค้นหาสืบค้นสูง เช่น บ้านใหม่ รถมือสอง หนังสือ เป็นต้นค่ะ ประเภทของ keyword ในข้อที่สามนะคะ เป็นคำค้นหาสิ่งต่างๆ ที่มีความเกี่ยวข้องและสอดคล้องในกลุ่มคำเดียวกัน เช่น iPhone X iPad Pro MacBook Air เป็นต้นค่ะ ในข้อที่สี่นะคะ เป็นคำค้นหาต่างๆ ที่มีการสะกดคล้ายคลึง หรือผิดเพี้ยนไปจากเดิม ทั้งแบบตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ เช่นคำว่าทายาท เป็นต้นค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำ keyword ที่ใช้ในการค้นหานะคะ หนึ่ง ต้องการค้นหารถยนต์มือสอง keyword ที่ใช้ในการค้นหาคือ รถมือสอง ราคามือสอง รถยนต์มือสอง เป็นต้นค่ะ อันดับที่สอง ต้องการหาโรงแรมที่พัก keyword ที่ใช้ในการค้นหาคือ Agoda โรงแรม ห้องพัก หอพัก แบบนี้นะคะ อันดับที่สาม ต้องการหาร้านอาหาร keyword ที่ใช้ในการค้นหาคือ ร้านปิ้งย่าง ร้านอาหารตามสั่ง ร้านก๋วยเตี๋ยว แบบนี้เป็นต้นค่ะ ต่อไปเรามาดูเทคนิคในการค้นหาด้วย Google นะคะ หากต้องการยกเว้นผลลัพธ์การค้นหาผ่านเว็บไซต์ Google นะคะ สามารถทำได้โดยการใส่เครื่องหมายลบนะคะ วางไว้ข้างหน้าคำที่ไม่ต้องการค้นหาข้อมูลค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการค้นหาข้อมูลนะคะ ค้นหาคำว่าการตลาดนะคะ คำค้นหาที่ Google จะประมวลผลโดย Match การค้นหาเข้ากับแหล่งข้อมูลที่มีเฉพาะคำว่าการตลาดเท่านั้นนะคะ รวมอยู่เท่านั้น แต่ในหน้านั้นจะต้องไม่มีคำว่าโฆษณาค่ะ ต่อไปนะคะ การค้นหาไฟล์เอกสารนามสกุลต่างๆ หากต้องการทำการค้นหาเอกสารนามสกุลต่างๆนะคะ ได้แก่เอกสารในรูปแบบนามสกุล .doc .pdf หรือเอกสารนามสกุลต่างๆ ผู้สืบค้นสามารถค้นหาได้เพียงพิมพ์ชื่อเอกสารที่ต้องการ แล้วต่อท้ายด้วย file type นามสกุล ของเอกสารนั้นๆ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างวิธีการค้นหาคำว่าดูแลเว็บไซต์นะคะ นามสกุลที่ต้องการค้นหาคือ พี ดี เอฟ นะคะ ให้เราพิมพ์คำว่าดูแลเว็บไซต์นะคะ หลังจากนั้นต่อด้วย file type colon พี ดี เอฟ นะคะ เว็บไซต์จะประมวลผลลัพธ์เป็นไฟล์เอกสารที่ถูกเก็บไว้บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตค่ะ หรือ search คำว่า โควิด สิบเก้า file type colon doc นะคะ ข้อมูลที่ได้คือข้อมูลเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะคะ หรือไวรัสโคโรนาในประเทศไทยค่ะ ต่อไปเรามาสรุปบทเรียนนะคะ การสืบค้นข้อมูลที่ต้องการทราบบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั้น เป็นเครือข่ายที่สามารถเข้าถึงได้สะดวกและรวดเร็วค่ะ โดยวิธีการค้นหาที่สามารถทำได้ง่ายและให้ผลลัพธ์ที่แม่นยำ จะต้องทำการค้นหาจากเว็บไซต์สำหรับค้นหาข้อมูลหรือเรียกว่า Search Engine Site นะคะ ที่มีหน้าที่ในการรวบรวมรายชื่อของเว็บไซต์ต่างๆ ไว้เป็นหมวดหมู่ ทำให้ประหยัดเวลาในการใช้งานมากกว่าการค้นหาข้อมูลด้วยตนเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์